โอเคค่ะคุณขาวันนี้มีอะไรพิเศษไหมสักหนึ่งอย่าง อันนี้จะเป็นของขวัญนะคะ จาก Present from
Mayday.
May Day
음.
May Day อ๋อวันเป็นวันของเดือนพฤษภาอาจจะเป็นเขาเรียกคล้ายๆวัน อาจจะเหมือนกับเราที่เป็นวันวันที่หนึ่งของเมษาเขาเรียกว่าอะไรนะ วันแรงงานอ่าเขาให้อะไรอะป้า What What she give you he give to you
Our our boss,
อ๋อบอส
음, owner, company owner. 음.
อ๋อ เจ้าของบริษัทเขาให้อาป้ามานี่ค่ะ นี่จ้า ก็จะเป็นขนมโบราณของคนเกาหลีนะคะอันนี้นะคะ จะเป็นขนมโบราณของคนเกาหลีมีอะไรบ้างอะคะป้า
음.
What's name this this one?
쑥, 쑥떡.
ซุกตึก
음.
ซุกตึก
음.
อ่า
시루떡.
ชิลตึกไอ้ตึกนี่แปลว่าอะไรเอมี่
ตอก
ตอกอ๋อมามาเรียก
음.
ตึก
This this all 떡. 음.
ตึกอะแต่ว่ามามาเรียกตอกเอ้ยตึก
떡.
จริงๆแล้วมันคือตอกตึก
떡.
ตึกอ่า and this and this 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 and the same
음. 어, 어. Same 시루떡.
same อะไรนะ again slowly
시루떡.
ชีรูตึก อ่าชีรูตึก
Yeah, yeah, good, good. 어. This one, 어.
อะไร
<laughs>
อะไรล่ะ
เหมือนข้าวเหนียวอะอันนั้นอะ
음.
อันนี้เหมือนข้าวเหนียวตัดบ้านเราข้าวเหนียวแดงแต่ว่ามันจะไม่มีรสชาติ
음. 음. 아, 약, 약, 약밥.
ยักษ์บับ
어, 약밥.
อ๋อเมื่อกี้ที่เบรกไปคิดชื่อไม่ออก
음. 음.
อ่ะ
Maybe, maybe.
<laughs> Maybe
약밥.
ยัก
음.
ยักษ์ผับ
음.
อ่า
밥 mean rice.
Rice อ่า yeah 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 อ่าที่แม่บอกว่าเหมือนเหมือนข้าวเหนียวแดงบ้านเราข้าวเหนียวตัดอะไรเงี้ยค่ะ
어, 어, 어. 음. 약밥. 음.
and this
And this one,
อืม
like same
same
시루떡.
ชื่อตึก
음.
แม่ฟังแล้วลักษณะ แม่ว่าแกไม่รู้อะว่ามันคืออะไร
Maybe.
มัน maybe ทุกอันเลยนะลูก maybe อีกแล้ว Are you Korea sure?
찰떡.
ช้างตึก คล้ายๆอ่ะอันนี้พับตึก คล้ายๆกัน
찰떡.
อันนี้ you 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 make name for it ป่ะเนี่ย
Oh no!
ฮะให้ name เองไหมเนี่ยชื่อ
음. May, maybe 찰떡.
Maybe อีกแล้วค่ะ maybe ชาวตึก
음. And this one.
How many years stay in Korea?
This one name.
เออ
เหมือนโมจิอะ
음.
ดูคิดเลยเนี่ย thinking thinking กำลังคิด เออ อะไรว่าเอ๊ะเอ๊ะ
Right.
look like same เอ๊ะ not sure ลักษณะ maybe อีกแล้ว
볼.
บอก I know that I know that
볼. 볼떡.
โบโบตึก new name โบตึกเอมิ
볼.
โบตึก โอเค โบตึก แม่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันคืออะไรเอาจริงดีดี
I don't know.
I don't know. Papa, are you Korea sure?
I was
You was from Korea sure? Or from another country?
mm. Now don't remember.
No. แม่ว่าแม่ก็ไม่มั่นใจว่าอาป้าเป็นเกาหลีแน่หรือเปล่า
Mm, uh, sure, sure need uh, hmm?
นะ
Insurance.
<laughs>
Need insurance.
อยากได้ประกันแต่ละ why นิ้วลิ้นลิ้นออกมา
뭐
yeah
name is not important.
อ่า
Uh, important is delicious or not.
อ่าเอ้ย good lesson โอ้
Mm?
good lesson
Yes.
ถูกต้อง
Mm, mm,
ชื่อน่ะมันไม่สำคัญเลย
mm.
สำคัญที่มันอร่อยหรือไม่อร่อย
Yes.
But
Mm.
now we stay in Korea, if another people want to know
Mm.
how to, what about this name, what mommy can't speak that.
떡,
ตึกโอลิตึกเออโอลิตึกเคลียร์จบ
떡,
โอเค
떡,
ตึกอ๋อตึก
떡,
ตึก
떡,
ตึก
떡,
ตึก
떡.
มันจะคล้ายๆภาษาไทยในบ้านเราอะค่ะ ภาษาไทยจะเป็นอะไร กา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 อ่ะตึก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  โอ้แม่วีอาจจะอาจจะรู้จักภาษาไทย รู้จักการผันเสียงแน่ maybe อ่ะ โอเค do want to read some some
Mm,
some ตึก
mm.
โอเค you choice.
떡. Mm. I think this one delicious, most delicious.
Delicious นั่น คิดแค่คิดนะคะ
Mm.
อันนั้นน่าจะอร่อยที่สุด
Now next this one
อ่า
and this one.
last อันนี้ อันนี้ not look not delicious.
หนูว่าอันนี้อร่อย
Next, next.
นั่น
I think
คือจะทาน อ่ะ จะทานขนมอ่ะ
this uh, mm.
ยังต้องคิดพิจารณาว่าอะไรก่อนอะไรหลังอะไรดูน่าอร่อยแกจะไม่เหมือนคนอื่นเขาจะเป็นเกาหลีที่ แม่ก็เริ่มไม่มั่นใจว่าแกใช่เกาหลีแน่หรือเปล่า
I think this one pumpkin. Mm.
Pumpkin
Mm.
อ่าน่ะคิดไปเองด้วย ซึ่งจริง ๆ แล้วถูกต้องเลยที่อาป้าเนี่ย
Mm.
วันนี้พาหมามาไปไปสมัครเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลี ซึ่งเขาก็จะมีสอนพวกนี้ค่ะว่าอันนี้เรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่าอันนี้เรียกว่าอะไร เพราะถ้าถามอาป้า ไม่รู้สักอย่าง <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ wanna taste or finish full?
Mm.
No need, you need to taste.
Mm.
อ่ะวันนี้ป้าก็แค่เอามานำเสนอให้ดูนะคะว่าขนมเมเดย์อันนี้ค่ะที่จะได้ของขวัญมามีอะไรบ้าง
Mm.
ก็แต่ถ้าถามว่าชื่อจริงๆมันคืออะไรบ้าง อันนี้ไว้ไปศึกษาเอาเองเนาะ <laughs> เกาหลีคนนี้เริ่มไม่มั่นใจ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย
떡, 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 떡.